รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เปิดข่าวเด็ด TV Online วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปที่ วัดสังราน ตำบลบางกะดี อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี คึกคักชาวบ้านร่วมงานโครงการเทศบาลบางกะดีเคลื่อนที่ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำเพื่อชาวบ้านบางกะดี ณ ลานอเนกประสงค์ริมน้ำวัดสังรานหมู่ที่สาม ชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองหมู่ที่สามตำบลบางกะดีอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี วันที่สิบสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเวลา สิบจุดศูนย์ น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายธวัชชัยอึ้งอัมพรวิไลหรือนายกอูนายกเทศมนตรีเมืองบางกะดีให้เกียรติมาเป็นประธาน เปิดโครงการเทศบาลเคลื่อนที่ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลเมืองบางกะดีเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองบางกะดีพี่น้องประชาชนเขตหมู่ที่สี่ ชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองหมู่ที่สาม ตำบลบางกะดีเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคัก ส่วนบรรยากาศภายในงานก่อนเริ่มกิจกรรมได้มีพี่น้องประชาชนหมู่ที่สามชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองหมู่ที่สามต่างทยอยมาที่ลานอเนกประสงค์ริมน้ำวัดสังรานซึ่งเป็นสถานที่จัดงานมีการลงทะเบียนผู้ที่มาร่วมกิจกรรม
เนี่ย เป็นวันเทศบาลเคลื่อนที่
ส่วนภายในงาน มีการออกหน่วยเคลื่อนที่ต่างๆ
นะครับซึ่งจะเป็นครั้งที่สองสำหรับปี
การตัดแว่นให้กับผู้สูงอายุ
งบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในวันนี้ที่อาคารริมน้ำวัดสำราญ
ในเขตพื้นที่ ออกตรวจสุขภาพจากโรงพยาบาลปทุมธานี
โครงการเทศบาลเคลื่อนที่นั้นมีชุดสี่
ตัดผมฟรี
นะครับ
จากสถาบันสอนตัดผม
เราจะ
สอนการทำก๋วยเตี๋ยว
มีการที่ว่า
ซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าทีมงานนายกอู
ทำแจกข้าวสารอาหารแห้งแจกข้าวสาร
นอกจากนี้ยังได้นำข้าวสารมามอบให้พี่น้องประชาชน เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนอีกด้วย มีการแสดงของเด็กๆเยาวชนได้รับเสียงตบมือจากพี่น้องประชาชนชาวบางกะดีหมู่ที่สี่ ต่อมาเวลา สิบจุดศูนย์ น.นายธวัชชัยอึ้งอัมพรวิไลหรือนายกอู นายกเทศมนตรีเมืองบางกะดีเป็นประธานเปิดโครงการ เทศบาลเคลื่อนที่ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมประชาคมได้พูดคุยกับพี่น้องประชาชนหมู่ที่สี่ หมู่ที่ชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองมีโครงการก่อสร้างศูนย์ฟอกไต สนามกีฬาในร่มและโครงการอื่นๆอีกมากมาย ส่วนบรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสนุกสนานแบบเป็นกันเอง สหรัฐแก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี
ต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ได้มาในวันนี้นะคะมากันมากมายมากเลยนะคะว่าท่านให้ความสนใจนะคะในการที่จะมาฟังความคิดเห็นนะคะของทางเทศบาลแล้วก็ทางเทศบาลนะคะก็ มารับฟัง ความคิดเห็นนะคะของพ่อแม่พี่น้องที่จะมานำเสนอกับทางเทศบาลด้วยนะคะเทศบาลกับทางชุมชนนะคะต้องทำงานร่วมกันนะคะอย่างที่ท่านนายกได้บอกไว้นะคะ